เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Undawn อีกเช่นเคยนะครับ และเมื่อวานนี้นะครับก็มีระบบสัตว์เลี้ยงถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และก็จะมีแมวกับหมาอยู่นะครับ ที่จะสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ได้นั่นเอง และคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำบั๊กเอาแมวออกมาจากบ้านให้ได้นะ โดยปกติแล้วเนี่ยแมวตัวนี้ไม่สามารถเอาออกมาได้เลยนะครับผม แต่ผมก็มีวิธีให้คุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเราจะสามารถเอาแมวตัวนี้ออกมาได้ยังไงนะ เมื่อคุณเอาออกมาแล้วนะครับ คุณก็สามารถพาน้องแมวตัวนี้ไปได้ในทุกๆ map เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ฟาร์มหรือเมืองต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถพาน้องไปได้ในทุกๆที่เลยนะ และในส่วนแรกๆของคลิปเนี่ยผมก็ขออธิบายเกี่ยวกับ quest การหาสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ quest นะครับหรือการเอาน้องออกมานะครับ เราจะสามารถทำได้ยังไงบ้างนะ เพราะว่า quest นี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง quest นะครับที่ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีคนตกหล่นอยู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แล้วก็เข้าสู่การทำบั๊กแมวให้ดูนะครับ ว่าเราจะสามารถพาน้องเนี่ยออกมาได้ยังไงบ้างนะ เราขอแนะนำร้านเติมเกม Garena Undawn ได้ในราคาถูก ร้านนี้เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี ร้าน Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ และมีผู้การันตีการใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน ปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิงก์เติมเกมก็จะอยู่ภายใต้ description ของผม หรือหากต้องการค้นหาเองก็พิมพ์ที่หน้า Google ได้เลยนะครับ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ส่วนวิธีการเติมเกมนั้นก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่ใช้ UID ของทุกๆคนเนี่ย คุณก็สามารถเติมเกม Garena Undawn ได้แล้ว คุณก็อย่าลืมไปเติมเกมกันด้วยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่เมืองเลเวนนะครับ แล้วก็มาจุดตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถรับ quest ของสัตว์เลี้ยงได้แล้ว หรือไม่คุณก็กดภายใน mini quest ของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก quest สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีจุดขึ้นอย่างแน่นอนนะ และหลายๆคนเนี่ยก็จะมาติดอยู่ตรงนี้กันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลูบหัวหมาคุยกับหมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย และผมจะให้ trick กับทุกคนไปนะครับ โดยที่ผมไม่ได้บอกหมดทุกส่วนนะครับสำหรับ quest นี้ ปัญหาหลักๆของ quest นี้เลยนะครับ เมื่อคุณทำ quest ไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคุยกับหมาเล่นกับหมาหรือลูบหัวหมาเนี่ย อยู่ๆ quest มันก็จะถูกหายไปนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตที่ side quest ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลื่อนหา quest ให้เจอนะครับว่า quest ของมันนะอยู่ไหนนะ เพราะว่า quest เนี้ยจะติดปัญหาอยู่ตรงนี้เลยนะ พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย quest มันจะถูกเด้งหายไปนะ ให้เราเลื่อนหาให้เจอนะครับว่า quest สัตว์เลี้ยงอยู่ไหน เมื่อคุณกดมาแล้วนะครับ quest ต่อไปของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะถูกเด้งขึ้นมานะ คุณก็พยายามกดตรงนี้ให้บ่อยๆนะครับ เพราะว่า quest ตรงนี้มันเหมือน bug เด้งหลุดออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พยายามกดหา quest อยู่ตลอดเวลานะ เพื่อที่จะให้ quest ของมันเนี่ยถูกเด้งขึ้นมาใหม่เสมอนะครับผม อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆสำหรับการทำ quest นี้แล้วนะ คุณลองไปทำใหม่ดูครับ คุณจะไม่งงอย่างแน่นอนนะครับผม เมื่อคุณทำ quest ไปสักระยะหนึ่งนะครับ quest มันก็จะหมดไปทันทีเลยนะ หากคุณเลื่อนดู quest แล้วมันไม่เจอแล้วนะครับ ก็แสดงว่า quest สำเร็จแล้ว ให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็เปิดใน ช่องเมนูของเราได้เลยนะครับ เราก็จะได้โหมดสัตว์เลี้ยงถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และโหมดนี้เราจะสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะ ในตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาน้องออกมาได้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมต้องวางบ้านของน้องก่อนนะ เพื่อที่จะเอาน้องเนี่ยลงมาอยู่ภายในบ้านของเรานะครับ อันนี้เราก็จะได้บ้านหลังนี้มาจากการทำ quest นั่นแหละ คุณก็สามารถวางบ้านน้องในบริเวณของบ้านเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับ คุณสามารถกดเลื่อนได้นะ แล้วคุณก็จะเจอบ้านของน้องนั่นแหละ ก็สามารถเอาวางไว้จุดไหนก็ได้นะครับ ภายในบ้านเรา ทีนี้เราก็สามารถเอาน้องออกมาได้แล้วนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้กดไปที่โหมดสัตว์เลี้ยงเช่นเดิมนะครับ และทีนี้เราก็เรียกคืนน้องออกมานะครับ คุณก็เลือกหนึ่งอย่างก่อนเลยนะครับ ว่าคุณต้องการแมวหรือหมานะครับ คุณสามารถเลี้ยงได้ทั้งสองตัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็มีน้องหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหมาตัวนี้จะไปกับเราได้ในทุกๆที่นะครับ ทุกๆ map ด้วย ยกเว้นพวกกิจกรรมดันต่างๆกับ map พี วี พี เนี่ยก็ไม่สามารถพาน้องไปได้นะ และมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะสามารถเอาน้องออกมาได้นะ ก็คือแมวนั่นเอง ตอนนี้แมวของผมก็ยังอยู่ในกรงอยู่นะ หากใครเลือกแมวมาก่อนนะครับ น้องหมาก็ไม่สามารถเราออกมาได้ในตอนนี้นะ การที่เราจะเอาตัวที่สองออกมาได้นะครับ ก็ง่ายมากๆเลย เขาก็บอกนะครับว่าที่เลี้ยงสัตว์ของเราไม่พอ เราก็จำเป็นที่จะต้องไปหาบ้านให้น้องเขาก่อนนะครับ วิธีการซื้อบ้านให้น้องนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่บ้านของสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหน้าตาของการเลือกซื้อของในร้านค้าของสัตว์เลี้ยงนะ ให้ทุกคนกดคำว่ารับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอันล่างนี้นะครับ ส่วนในหน้านี้นะครับก็จะเป็นในการเลือกซื้อสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ย หากคุณชอบสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ คุณก็สามารถซื้อได้เลยนะ แต่บางอย่างนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีแต้มค่าความเชื่อใจก่อนนะครับ และอีกบางอย่างนะครับ เราก็สามารถซื้อ อาร์ ซี ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อ อาร์ ซี ของหมาตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้หมาตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาน้องออกมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาแมวก่อนแล้วกัน เมื่อคุณซื้อสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อของน้องเขาด้วยนะครับ เพราะว่าการตั้งชื่อในตอนแรกเนี่ยมันจะตั้งชื่อฟรีนะครับ และหลังจากนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้แต้มค่าความเชื่อใจเท่านั้นในการเปลี่ยนชื่อมันอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะได้น้องหมามานะ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมานะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ซื้อบ้านของแมวก่อนนะครับ แมวเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ แล้วแมวเนี่ยเราก็สามารถพามันออกไปได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะครับว่าการที่เราจะเอาน้องแมวที่เรามีนะครับ ออกไปเดินด้านนอกเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อบ้านแมวก่อนนะ ให้ทุกคนเห็นตรงอุ้งเท้าของสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ที่จะเป็นสีชมพูตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ในส่วนของการเลือกซื้อบ้านของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก็จะมีทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือ พวกบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้จากที่นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของร้านค้าทั้งหมดนะครับ คุณสามารถมากดได้ตรงนี้เลยนะ และที่ผมบอกนะครับว่าหากคุณจะเปลี่ยนชื่อสัตว์นะครับ ก็ต้องมาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องใช้แต้มค่าความเชื่อใจของสัตว์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เลย คุณก็จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าความเชื่อใจของมันมาเพื่อเอาไปแลกของนั่นเอง เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านก่อนเลยนะครับ บ้านหลังแรกนะครับ ก็จะอยู่ใน ห้าพัน silver นะครับ และหลังนี้สามารถซื้อได้เพียงแค่หลังเดียวเท่านั้น ในส่วนของตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะวางบ้านสัตว์เลี้ยงได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะวางได้ทั้งหมดทุกบ้านเลยนะ ถ้าเกิดคุณมีแต้มค่าความเชื่อใจเนี่ยในการแลกของพวกนี้ผมก็คิดว่าน่าจะสามารถวางได้ในทุกๆบ้านเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งมีบ้านเยอะก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ ยิ่งมีสัตว์เลี้ยงเยอะเราก็จะได้ค่าความเชื่อใจเยอะขึ้นอีกด้วย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการที่เราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันสูงสุดได้กี่ตัวนะ ส่วนวิธีการเลี้ยงน้องแมวนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ คุณจำเป็นที่จะต้องมีบ้านก่อนแล้วเมื่อกี้ผมซื้อบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาวางก่อนเลยนะครับ แล้ววิธีเอาน้องออกมานะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะ ก็คือกดเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ไปกดที่กรงของน้องเนี่ย เราก็สามารถเอาแมวออกมาได้แล้วนะ ทีนี้ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปทำบั๊กกันนะครับ ว่าเราจะสามารถเอาน้องแมวเนี่ยออกไปนอกบ้านได้อย่างไรบ้างนะครับ เมื่อผมมาหน้านี้นะครับ ผมก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้กี่ตัวนะ ก็สามารถเลี้ยงได้เพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันมีเพียงแค่สามช่องเท่านั้น น่าจะวางบ้านหมาบ้านแมวได้เพียงแค่สามบ้านเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะไปผมก็คิดว่ามันน่าจะโกงเกินไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถรับค่าความเชื่อใจได้แบบทุกๆอันเลยนะ ก่อนจะไปทำบั๊กกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำให้ค่าความเชื่อใจของน้องเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ ก็คือการที่เราจำเป็นจะต้องเลี้ยงมันนะครับ ให้อาหารของน้องนะครับ แล้วก็เล่นกับน้องอยู่บ่อยๆเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มค่าความสนิทได้แล้วนะ ตอนนี้ผมให้อาหารไปนะครับ เขาก็บอกมาว่าผมมีมิตรภาพของแมวเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นถึงห้าหน่วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้าหน่วยเนี่ยเราจะต้องทำอีกกี่ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถทำให้น้องเนี่ยส่งค่าความเชื่อใจให้เราได้นะครับ ก็ว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆครับ ตอนนี้ก็ผมคิดว่าอีกต้องห้าสิบหน่วยเลยนะครับ กว่าเราจะได้เป็นเลเวลถัดไปนะ และเลเวลแรกเนี่ยเราได้ถึงห้าร้อยแต้มเลยนะครับ ของค่าความเชื่อใจเนี่ยสองตัวก็จะเป็น หนึ่งพัน นั่นเอง ก็แล้วแต่คุณครับว่าคุณจะ ทำแบบไหนนะ ก็อย่าลืมให้ทั้งอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็เล่นกับน้องด้วย มันก็จะสามารถเพิ่มแต้มได้ในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ในการพาน้องแมวเนี่ยออกไปด้านนอกนะหลายๆคนก็อาจจะแบบชอบไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการที่จะพาน้องแมวออกไปได้เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะ การพาน้องแมวออกมาเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้ทุกคนกดมาที่บ้านสัตว์นะครับ แล้วกดเข้าไปนะ คุณก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราสามารถเอาสัตว์เลี้ยงออกได้นะครับ แล้วก็ปิดได้นั่นเอง วิธีการทำบั๊กนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตทางซ้ายล่างเอาไว้นะครับ ก็คือนำออกนะ แล้วก็กดไปที่แมวให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ จากตอนนี้นะครับ น้องแมวก็จะบอกว่าพาสัตว์เลี้ยงตัวเล็กออกไปด้านนอกด้วยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำบั๊กกันเพื่อเอาน้องแมวออกไปให้ได้นะ โดยการเนี่ยผมจะกดมันย้ำๆนะครับ แล้วกดมันให้เร็วที่สุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะ วิธีการทำนะครับก็ง่ายมากๆ ให้ทุกคนสังเกตทางซ้ายล่างให้ดีนะครับคำว่ายกเลิกแล้วก็นำออกเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดคำนี้ย้ำๆพร้อมกับที่กดแมวไปด้วยในตัวเลยนะครับ ตอนนี้หมามันยังกดติ๊กถูกอยู่นะครับ ก็คือเรายังต้องเอาหมาตัวนี้ออกไปอยู่นะ แต่ว่าเราจะเอาคำว่าติ๊กถูกเนี่ยมาติ๊กที่แมวให้ได้นะครับ โดยการกดย้ำๆที่นำออกแล้วก็ยกเลิกเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับกดแมวไปด้วยในตัวนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณกดติดเมื่อไหร่นะครับ ไอ้รูปติ๊กถูกนะครับ หรือไอ้เครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยก็จะมาอยู่ที่แมวทันทีเลยนะ ลองกดกันดูครับ แล้วกดให้เร็วๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเกิดคุณกดแล้วมันไม่ไปแมวก็แสดงว่าบั๊กใกล้จะติดแล้วนะครับ เมื่อคุณกดไปย้ำๆแบบนี้นะครับ ติ๊กถูกก็จะถูกเลื่อนลงมาที่แมวทันทีนะ เมื่อกี้เครื่องหมายติ๊กถูกก็ลงมาอยู่ที่แมวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมกดเพลินไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะกดต่อรอบสองให้ดูนะครับว่ามันกดง่ายแค่ไหนนะ แล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ กดย้ำๆให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ถ้าเกิดกดมาที่แมวแล้วมันยังไม่ติดเนี่ย คุณก็กดกลับไปที่หมา แล้วก็กดนำออกกดไปที่แมวอยู่เงี้ย ย้ำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วบั๊กนี้ก็จะถูกติดอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับผม และตอนนี้บั๊กก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาน้องแมวเนี่ยออกไปแทนหมาได้แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทีนี้เราก็สามารถพาน้องแมวออกไปได้ในทุกๆที่เลยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ในแคมป์ของคุณนะ คุณสามารถพาออกไปในที่ต่างๆได้แบบเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เอาไปโชว์สาวๆได้ด้วยนะครับ หากใครเป็นสาวๆเนี่ยก็เอาไปล่อหนุ่มๆได้เช่นกันนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณยังไงนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็คลิปใหม่จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีฮะ